สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่กับ ช่างเขียวครับ ช่างเขียวจัดระเบียบ จัดหนักเลยพี่น้อง จัดระเบียบคลองน้ำ <laughs> ดำกรีนครับตะตุงอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ดูบรรยากาศ บ้านหลังนี้ดีมากครับพี่น้องบรรยากาศดีมากเลย มี นี่ครับมีคลอง มีคลองอยู่ติดบ้านเลย โอ้น้ำไหลนี่ครับ แล้วก็ เจ้าแคทวิล่าสามหนึ่งสาม บี CR นี่ครับ กำลังเคลียริ่งรอบๆ ตรงนี้ถ้า ทำดีๆนี่ เปิดร้านอาหารได้เลยครับตรงนี้นะ เพราะว่าอยู่อยู่ติดคลองครับเนี่ย ติดคลองบรรยากาศดีมาก เอา มีดิ้นครับมีดิ้น เจ้าร็อก <laughs> มีลื่นครับมีลื่น <laughs> ไม่ออกครับ โอ้ต้องดันท้ายแหละ แกจะเอาอะไรเอ่ย จะเอาต้นไม้เหรอ นี่ครับพอเอาวัชพืชออกก็ ดู โล่งดีครับ เจ้ารกออกไม่ได้ครับ ฟรี <laughs> ตะตุงยืน <laughs> ยืนอยู่ตรงกลางฮะตะตุงตะตุงดำกรีน <laughs> ไปไม่ได้ <laughs> ข้ามคลองไปไม่ได้ครับ อ่าเดี๋ยวให้ ให้แคทมากระทุ้งหน่อย นี่ครับคลองใหญ่แล้วก็ ต้องเอาผักตบออกอีกครับ ทำงานลำบากเพราะว่าหน้าฝน ถนนลื่นถนนแฉะ ติดลมเร็ว สามหนึ่งสาม บี CR ท้ายมนตูดมนนะครับ หนึ่งล้านสองแสนก็ถือว่าสุดคุ้มแล้วครับ ทำงานได้น่าจะ โอ้ ได้สองสามแสนแล้วมั้งครับเนี่ย ดันให้หน่อยดันให้หน่อย เรียบร้อยครับ แรงกดของไฮดรอลิกนั้นถือว่าพลังมหาศาลนะครับ บ้านไม้นี่ เอ้ตรงนี้ถ้าทำกุ้งเต้นนี่สุดยอดเออ ทางเขียวลุยแล้วครับกระทุงแล้ว ถ่ายคนละมุมกับดำกรีนนะครับ โอ้ เจอต่อยูคาแล้วครับนะ แซะแล้วแซะ น้ำยังไม่ใสเพราะว่า เดี๋ยวถ้าฝนตกมาอีกก็จะไหล จะไหลก็ปลาก็จะขึ้นมาครับตอนนี้น้ำเก่าไปน้ำใหม่มาก็จะใสเนี่ย อืม จาระบีเจอน้ำธรรมดาครับ เอางัดให้ดู อ๋อ โอ้ต่อหวังใหญ่เด้อบัดนี้ต่อยูค่าได้ไหม อ่าลงน้ำก่อน อุ้มไหมนี่อุ้มไหม โอ้อุ้มสบายครับ <laughs> ดีนะอยู่ไกลพี่น้อง <laughs> ล้างก่อนครับอึบโอ้ นั่งยองๆนี่เมื่อยขาเลยครับเจ็บหัวเข่า อายุเยอะแล้ว โอ้ นี่ครับ อ่า งัดตอยูคาก็จะงัดช่วงหน้าฝนนี่ครับ จะออกง่ายหน่อย ถ้าหน้าแล้งเนี่ยออกยาก อ้าว โอ้ ต้นยางนาด้วยนะ เอาไว้เด้อ เอาไว้เด้อยางเอาไว้ ยางนาเอาไว้ห้าม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เอาไว้ไว้ โอ้ เอ้ย โอ้โห โอ้ ให้เอาต้นยางไว้ครับ <laughs> เล่นเลย โอ้ ถ้าเอาไว้นี่สวยครับ ยางนาเนี่ย เดี๋ยวให้พี่น้องดูต้นยางนาใหญ่มากครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะ อยู่ในเมืองกรุงหรือว่าอยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมให้ดูต้นยางนาที่ค่อนข้างจะใหญ่ ทำบ้านได้เป็นหลังเลยครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่คลองแล้วก็ นี่ครับต้นยางนา นี่ครับ ใหญ่แล้วก็สูงมากเลย นี่นะ ต้นยางนา ปลูกได้ครับ ปลูกได้แต่ว่าใช้เวลานี่ครับ ยางนาหมดเลยตรงนี้ แต่ต้นนั้นใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ทำบ้านได้เป็นหลัง โตเร็วแล้วก็ ใหญ่ไม่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ต้นเขาเรียกว่าต้นยางนา นะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เนื้อแข็ง ทำบ้านได้เฟอร์นิเจอร์ได้ครับ โอ้พี่ใหญ่ไปไหนนะ ก็เอา ท้ายมนให้พี่น้องได้ดูกัน อ่าห้องเก๋งก็จะแคบหน่อยนะครับคนขับถ้าคนตัวใหญ่ๆจะยาก <laughs> อ่ะ ถ้าคนตัวอ้วนก็จะนั่งลำบาก หน่อยเพราะว่าห้องเก๋งแคบ ข้อดีคือเข้าตรอกซอกซอยได้สบาย นะครับ ข้อเสียก็จะ ถอดเรื่อง มันถอดยากครับนะ เพราะว่า ไม่ว่าจะสายหรืออะไรไปไปรวมกันอยู่เต็มหมดครับนะ ถ้าประเทศ เมืองนอกนะญี่ปุ่นอย่างนี้เขา เข้าซอยง่ายครับ แต่เมืองไทยไม่ค่อยนิยมกัน จะชอบบั้นท้ายยาวนะครับ เป็นเมืองร้อนเมืองร้อนก็จะระบายความร้อนได้ดี โอ้ดูตะตุงท่า ท่ารีวิวครับนะ ยกขาข้างหนึ่งเลยนะ แม่ <laughs> ก็ชั่วโมงบินอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ครับ นะวันนี้นะก็ถือว่ายังใช้ได้ยาว ช่างเขียวก็อุ้มดีครับอุ้มดี เดี๋ยวนี้แกพัฒนาขึ้นมาเยอะ เรียกใช้บริการนะกลางคืนกลางคืนนี่กรีดยาง กลางวันนี่ขับรถขุดนะครับส่งลูกเรียน ช่างเขียวมีน่าจะมีลูกอยู่สองคนลูกชาย เฮ้ย ลูกชายนี่เรียนอยู่น่าจะ น่าจะม.ปลายแล้วนะ อ๋อ โอ้โห สุดจัดครับสุดจัด เจอตอแข็ง ส่วนใหญ่เป็นตอยูคาครับ โอ้ถ้ามีเรือนี่วิ่งได้เลยครับเนี่ย พายเรือได้เลยหรือว่า เรือเรือที่มีเครื่องนะ เรือเรือหางยาว มาวิ่งตรงนี้ได้สบายครับ <laughs> โอ้ จัดเต็มครับ ไหวไหม โอ้ <laughs> โอ้นิสัย <laughs> อะ โอ้แก แกเอาดินออกก่อนครับ เพราะว่าน้ำหนักเยอะ <laughs> เดี๋ยวนี้ <laughs> ชอบแกล้งไง เจอมาถ่ายวิดีโอนี่แกล้งนะโดนแกล้งนะครับ <laughs> โอ้พอดินออกก็ มันจะเบาขึ้นเยอะครับ แสดงว่าห้ามปลูก ต้นยูคานะครับต่อไปข้างคลอง เพราะว่ารถเข้าออกไม่ได้ถนนแคบ นะครับ สงสัยมีนโยบายมาไม่ต้องปลูกแล้วต่อไปห้ามปลูก สนใจก็เข้ามาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับต้องการรถเก่านอกหรือว่ารถขุด เก่าไทยเก่านอก หรือว่ารถใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นรถดำเก่าไทยเก่านอกรถใหม่ๆรถเกี่ยวข้าว นะครับ หรือว่ารถเกรดทุกอย่างครับเครื่องจักรหนักก็ปรึกษาได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองหรือว่าจะปรึกษาเรื่องทำมาหากินเกี่ยวเกี่ยวกับธุรกิจดินนะครับ หรือว่าธุรกิจเครื่องจักรหนัก ก็สอบถามกันได้ครับที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับ โอ้สิบห้านาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันนะพี่น้อง จบด้วยเจ้าแคท ท้ายมนหรือว่าบั้นท้ายมน ผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Caterpillar สามหนึ่งสาม บี ซี อาร์ นะครับ ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิอยู่ประมาณแปดสิบห้าแรงม้าครับ ปุงกีก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรไบเทค อ่าห้าสิบเซนครับ roller หกตัว carrier หนึ่งตัว สี่สูบเทอร์โบครับตัวนี้ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ